เอาไผ่สร้างมุ่นเนาะ เป็นไผ่ที่เขา เขาเขาเขาขายลำแม่นบ่ครับ
ครับ
ลำหนึ่งบ่เกินยี่สิบบาทหรอกครับถึงลำใหญ่ปานใดก็เอายังเก่งก็สามสิบบาท
อืม อืม
แต่ว่าผมสิขายสร้างมุ่นลำหนึ่งนี่ลำละสามร้อย เขาสามารถที่แบบว่าเอาร่วมกันได้เด้ครับ
อืม
เพราะว่าเขาบ่ผมคือสวนผมนี่ วันไหนหักหักนะลูก
อันนี้
แต่ว่าตัวนี้มันจะบ่มีครับ
อืม
เดี๋ยวครับจะพาล่องให้หนุ่มโพไซเพิ่นล่อง
บ่ขมเลยเนาะ
นะครับมันมันอันนี้คือว่านอมันขึ้นเหี่ยวเลยครับถ้ามันเป็นนอนี่ขึ้นใหม่ๆนี่
พี่น้องครับ คันบอกจากบ้านครับกับบ่แฮนดานแดนไกลคันบ่ไปหำเฮียนกับบ่มีความรู้ครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับ เอฟ ซี เกษตรบ้านๆวิถีใหม่ สร้างได้ได้ครับพี่น้องครับ ผมหนุ่มโพไซ วันนี้ครับสิพาพี่น้องมาออนซ่อนนะครับมาชมสวนบรรยากาศแดดร่มลมตกพอดีพอดีครับ สวนมูลพูนทรัพย์ อำนาจเจริญครับพี่น้องครับบ้านเฮาสามารถที่จะไปต่อยอดเกี่ยวกับการทำการเกษตร นะครับได้อย่างสบายใจครับของการทำการเกษตร ให้มีอยู่มีกินและก็ สร้างรายได้ ในชีวิตประจำวันเฮาครับไปเยี่ยมไปชมไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนกันเลยครับตอนนี้ เชิญครับ
มักเมลอนสีทองกับพอดีเลยกำลังได้
ครับ อ่านี่ครับเจ้าของสวนครับอู้แตนซ่อนครับพี่น้องครับได้การเลยสวัสดีครับตู้ครับผม
สวัสดีครับ
ครับพอกันอีกแล้วเนาะ
ครับสวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
<laughs> สุดยอดสุดยอด
<laughs> พี่หนุ่มผู้ใส่
ฝนตกดีวะครับนี่
เพิ่งจะเศร้าไปบางหันเนี่ยได้ครับทางเขามากกันเละๆเลย
โอ้ <laughs>
<laughs> โอ้ดีใจครับพี่หนุ่มผู้ใส่มาเหรียญน้ำอีก
อากาศดีครับมาอัปเดตมาเยี่ยมสวน
ครับ
ครับ
เปลี่ยนแปลงไปหลายวะครับ
โอ้เปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ นมเนาะ
<laughs> ช่วงนี้ก็ว่าท่านก็แต่ว่าก็ลงไปเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นแตงโมในกระถางครับ
อืม ครับ คือหมองนี้เขาทำการเกษตรแบบ ผสมผสานบ่ครับตัวครับนี่
แม่นครับเป็นเกษตรผสมผสานครับ
โอ้เกษตรผสมผสาน
ครับเฮาสิเน้นแนวกินได้ขายได้
ครับ
บะแบบว่ามีอยู่มีกินบ่ได้พึ่งพา ของตะลงตลาดมากมายนะครับ
ครับพิกัดหมองนี้คือบ้าน
บ้านไม้กอนดอนหวายครับ
ไม้กอนดอนหวาย
ครับหมู่สิบสี่
หมู่สิบสี่ตำบลไม้กอนเฮา
ตำบลไม้กอน
ครับ อำเภอพนาเนาะ
อำเภอพนาครับ
จังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
จังได๋คือตัดสินใจมาทำการเกษตรเป็นลำเป็นสันครับ
<laughs> มันก็มีหลายปัจจัยครับเพราะว่าแต่ว่าหลักๆก็เฮามีครอบครัวเนาะ เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทย มันก็อยู่ไกลเพิ่นก็คิดฮอดนี่แหละครับก็เลยออกมาเฮ็ดแนวนี้นะครับ
ครับ อืม ได้มีแหล่งอาหารมีแหล่งรายได้ใกล้บ้านเฮาเนาะ
แม่นครับมีแหล่งอาหารมีแหล่งรายได้เลี้ยงดูครอบครัวไว้ซั่นนะครับ
สุดยอดครับผม
เฮามักหยังเฮาก็กิน
อืม ครับ
ปลูกเอาเฮ็ดเอาเลี้ยงเอาครับ
เฮ็ดมาดนแล้วไปครับนี่
ปีนี้ก็จะเป็นปีกับอีกหกเดือนครับบ่ถึงหกเดือนปีห้าเดือนนี่แหละครับ
ปีกับอีก โอ้ปีห้าเดือนเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เป็นรูปเป็นร่างเป็นล่ำเป็นสันได้
แม่นครับ
ถ้าย้อนไปแต่คลิปก่อนนี่
ก็มีแค่
ครับ
ห้าบ่อครับ
หาบ่อเนาะครับเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้
ตอน เพิ่มมาอีกสี่
เพิ่มมีอีกสี่เนาะครับเนาะเป็นเก้าบ่อเลยเด้นี่
แม่นครับ เป็นเก้าบ่อ้
โอ
ก็สิมีโครงการลงปลากดเคิ่ง
ปลากดเครื่อง
แม่นครับปลาเคิ่งบ้านเฮาหั่นนะครับ
ครับ ปลาเครื่องบ้านเฮาโอ
แม่นกับ้ลงกุ้ง
กับลงกุ้ง
แม่นครับแต่ว่า
เป็นประเภทประมงเนาะครับเนาะ
แม่นครับแต่ว่าบ่ทันได้ลงตอนนี้เพราะว่าน้ำมันยังหลายอยู่ครับ
อืมครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเยี่ยมผสมผสานทั่วไป
แม่นครับ
เอาสมปีแบบมีแหล่งอาหารแล้วก็สร้างรายได้ให้พี่น้องไปต่อยอดได้เนาะ
แม่นครับอยู่นี่มีเบิดครับอยากได้กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งคือเพิ่นก็มีให้ครับนี่ครับกำลังขยายครับ
ไป ครับ โอ้ สุดยอดเลย
นี่ครับดอกเพิ่นครับกระเจียวตัวนี้มันจะดีแนวนึงครับมันกินสดได้
ครับ กินสดก็ได้
แล้วมันก็จะออกดอกอยู่ตลอดได้ครับว่าถ้าเฮาหดน้ำให้ปุ๋ย
ครับ
อันนี้ปลูกได้ประมาณเกือบเดือนหนึ่งครับ
กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง
แม่นครับ
ปลูกหลายปานใดครับหนุ่ม
อันตัวนี้ผมปลูกแค่บ่กี่หัวกิโลหนึ่งครับผมซื้อเพิ่น
กิโล ซื้อเป็นหัวบ่ครับนี่
แม่นเขาขายเป็นหัวครับ
โอ้ดีเนาะครับเนาะ
แต่ดีแน่ที่ได้แบบว่าคนหูจักกันนะครับมันก็เลยได้เป็นของแท้
อืม ครับผม
ผมก็ว่าจะขยายออกครับผู้ใดสนใจก็จังมาเอาไปปลูกครับ
อืมจังแบ่งปันเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ถัดมาทางพี่อยู่ในกระถางแม่นหยังครับนี่
อันนี้เป็นแตงโมครับปลูกในกระถาง
อู้
ตัวนี้เป็นแตงโมน้องครับ
ครับ
แตงโมดำอิสราเอล
แตงโมดำอิสราเอล
แม่นครับ
ห่วยเป็นแนวใดครับ
จะลูกกลมๆใหญ่ๆนะครับ
สีดำสีดำเลย
แม่นดำแต่ว่าข้างในมันจะแดงมากเลยครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวจังสิมาอัปเดตให้พี่น้อง
แม่นครับ
ปลูกเป็นกระถางเลยเนาะครับเนาะ
ครับปลูกใส่กระถางเพราะว่าฤดูนี้มันเป็นฤดูฝนนะครับพื้นดินเฮามันก็หึมเนาะมันขาเฮาบ่ใส่กระถางนี่มันจะดูแลยากครับ
อ๋อ อืม นี่ครับ สังเกตนะพี่น้องได้เพิ่นปลูก
เพิ่งปลูกได้อาทิตย์นึงครับ
ครับ
ผมก็เริ่มแยกเอาต้นแล้วครับตะกี้ใส่กระถางละสี่เม็ดเพื่อเพื่อมันบ่งอกนะครับ
อืม เฮาปลูก ปลูกอยู่นี่เลยบ่ครับนี่
แม่นครับบ่บ่ได้ใส่ใส่เพาะซ้ำครับเพราะว่าเฮาไปใส่ถาดซ้ำมันเสียเวลาเฮานะครับ
โอ้ อืม ครับครับ
เฮาก็
อืม
เพื่อเลยครับสี่เม็ดสี่เม็ด
อืม
ตั้งกระถางก็งอกซีเลยนะครับแต่นี่ผมเลือกไปเมื่อวานนี่ครับเลือกเอาต้นแข็งแรงไว้
ครับ โอ้ ครับ
เพื่อสิตัดยอดมันครับ
อืม
พอเฮาตัดยอดแล้วกระถางซ้ำนี่เฮาก็เอาแค่เลือกแค่ต้นเดียวเลยครับ
ครับ
สองสองในสองต้นนี่ก็จะมีต้นไหนต้นหนึ่งนะครับที่ได้ถอนออก
โอ้
แต่ว่าข้างล่างนี่ผมแซมแตงกวาครับแตงกวาขี้หนูบ้านเฮา
แน่ เอ้าทั้งพี่สอง
แม่นครับนี่เลยครับเป็นแถวไปเลยอันทั้งลุ่มนี่เป็นแตงกวาเด้ครับ
ระหว่างไอ้ถังนี่ก็ใส่แตงกวาเลยบ่ครับ
แม่น ตัวนี้ก็เป็นบักน้ำเต้า
โอ้
ผมแซมไว้เพื่อว่าจะให้พวก มันสินี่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 ครับ
ครับ
พี่นุ่มนี่นี่นี่เขาเอิ้นเต่าแตงครับตัวเหลืองๆแนวนี่เห็นบ่
นี่ ครับ
นี่
อืม
นี่แหละครับนานี่มันจะหลายครับเราเป็นเป็นเป็นศัตรูของพวกนี้เลยครับ
เป็นศัตรูเพิ่นเลยว่าไง
แม่นครับมันจะกัดใบสวย
ต้องเบิ่งไกลๆโอ้
ๆนี่นี่นี่ครับเห็นบ่
เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาขจัดปัญหาแนวไหนครับหนุ่ม
นี่แหละครับก็เฮ็ดคือผมนี่ครับเขาปลูกแซมไว้ครับ
อืม
เพราะว่าแตงมูนี่มูนี่มันจะเป็นตัวดึงดูดเต่าแตงได้ดีครับ
อืม
มันก็สิไปมันก็สิกินของเฮาอยู่มันก็สิบ่หลาย
ครับ
ถ้ามันบ่ไปเฮาก็เอาน้ำส้มควันไม้มาฉีดแน่ครับ
โอ้ วิธีการกำจัดเนาะครับเนาะ
แม่นครับเฮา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 อยู่กับเห็นบ่ครับนี่มันก็สิเริ่มสิมาเห็นบ่
อืม
แต่ว่าถ้าเฮาเห็นเฮาก็กำจัดออกครับ
ครับ
ถ้าเฮาบ่ปลูกแซมปลูกแต่เดียวๆนี่มันจะลงของเฮาอย่างเดียวเลยเด้
โอ้ ใช้วิธีการนี่ช่วยเนาะ
แม่นครับ แซมไว้ครับ
ครับ สวัสดีครับ นะครับ โอ้ ทางเขานี่ก็บ่อึดแต่แนวกินเนาะหนุ่มเนาะ
แม่นครับ ตัวนี้ก็เป็นตำลึง
โอ
เพราะว่าลูกเพิ่นมาแกงจืดใส่ตำลึงผมก็เอามาปลูกเอาในบ้านมาปลูกไว้ครับ
้ ครับ อื
ตัวนี้ก็เป็นถั่วเบิดชุดไปละครับ
ม เบิดชุดแล้วหนึ่งแล้วว่าติครับนี่
แม่นครับก็ว่าสิลื้อ้ออกแล้วสิปลูกเมลอนครับ
โอ ครับ
สิลงเมลอน
โอ้ เริ่มตั้งแต่ทางเขานี่เป็น
เป็นแนวกินเบิดครับ
แนวกินเบิดครับพี่น้องครับพู้นน่ะผักสวนครัวรั้วกินได้ตั้งแต่ทางเข้าไปพู้นน่ะ เป็นตาอ่อนซ้อนมาหนุ่มเข้าทางใน อันนี้คือ
ครับเป็นพืชอายุสั้นครับ
ครับ อื
เป็นพืช
ม
ระยะสั้นเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นพืชระยะกลางครับนี่มันก็มีสุกแล้วดิ
อันครับพี่น้อง ระยะกลางขึ้นมา พู้นน่ะครับ โอ้สิสุกเลยตัวนี้
แม่นครับ
โอ้ย โอ้ สุดยอด สุดยอด
อยู่นี่มีพืชระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวครับ
โอ
หมายถึงว่าให้มันมีเบิดทุระยะนะครับ
้ โอ
เพราะว่าถ้าขาเขาปลูกระยะเดียวมันก็บ่ได้อีกครับเพราะว่าถ้าเบิดระยะสั้นไปมันก็เบิดไปเลยเนาะครับเนาะ
้ อืมๆๆ ครับ
ตัวนี้มันก็สิเป็นพืชระยะกลางเนาะครับ
ให้ ครับ
เห็นไหมมันก็อายุสวนพวกนี้มันก็เป็นพืชระยะยาวครับ
อืม ครับ
ต้นพร้าวต้นม่วง
อืม
นี่ระยะสั้นเท่ากับปลูกแซมๆไปครับ
เป็นการบ่เน้นปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนาะ
บ่ครับ
ให้เป็นระดับระดับของการ
ครับ
เอ่อ ใช้ประโยชน์ได้แบบ
ทีนี้ก็ยังมีผักอีตูบักเขือแซมอยู่นำกันครับ
ต่อเนื่อง ครับ ขอบคุณนะครับ
เหตุผลก็คือว่ามันมีเพียมีหนอนเนาะครับเนาะถ้าเขาปลูกแต่แนวเดียวมันก็กินแต่แนวเดียวถ้าเขาปลูกหลายแนวมันก็สิแบ่งๆกันไปนะครับ
อืม ครับ โอ้กระจายความเสี่ยง
แม่นครับกระจายความเสี่ยง
<laughs> โอ้ ได้การได้การ
ตัวนี้ก็เป็นบักม่วงระยะยาวแต่ว่า
เออ ครับ
ผมเฮ็ดเป็นบักม่วงแฟนซีเด้ครับ
คือจั่งใดครับเนี่ย
เอาคือต้นหนึ่งมันสิมีอยู่ประมาณสี่ห้าสายพันธุ์
โอ้ จากต้นแม่ของเพิ่นนี่
แม่นครับ
ลำต้นเป็น เป็นพันธุ์ใดครับ
ตัวนี้ผมเสียบยอดตัวนี้เป็นพันธุ์นี่ครับเขาเสียบแล้วมันสิติดแล้วเลยครับเสียบติดแล้ว
โอ้ ครับ
ตัวนี้เป็นพันธุ์บักม่วงหัวใจนะครับบักม่วงอิหยังก็หัวใจหน่วยหน่วยสีแดงๆหยังเพิ่นน่ะนะครับ
มะม่วง อีอีทูอีทูน่ะบ่
แม่นครับส่วนตั้วนี้เป็นบักม่วงฟ้าลั่นตัวนี้เขียวเสวย
โอ นี่ฟ้าลั่น เขียวเสวย
ต้นแม่เพิ่นก็เป็นแก้วขมิ้น
โอ้ รวมมิตรเลยนะ
แม่นครับผมเฮ็ดไว้คือต้นเลยเลยครับต้นหนึ่งจะมีประมาณ สามสี่ สายพันธุ์
ต้นเดียวนี่มี สามสี่ สายพันธุ์
บ่ต้องไปหากินยากนะ
สุดยอดครับ นี่คือตู้เย็นข้างบ้านเลย
แม่นนี่ครับไม่ว่าเขาเขาซ้ำแล้วเฮ็ดแล้วมันก็ติดแนวนี่ครับ
โอ้
นี่ครับมันติดได้เด้
ครับ ลำต้นเท่าใดครับเราสามารถจะเสียบกิ่งได้ครับหนุ่ม
บ่ถ้าแบบเอาแบบว่าพอดีพอดีเลยกับประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับถ้าหลายกิ่งเด้แต่ว่าถ้าเฮาสิเอากิ่งต้นเดียวจังซี่คือแนวนี้ครับ คือคือเฮาสิเอาแบบว่า เฮาอยากได้ เฮาเอาต้นแม่เป็นหมกม่วงกะลงกะล่อนที่มันหากินเก่งๆเนาะแต่ว่าเฮาอยากได้
ครับ
ฟ้าลั่นหรือเขียวเสวยเฮาเอาต้นซ้ำนี้เฮาตัดเลยครับ
อืม ครับครับ
ตัดมาเสียบเลย
โอ้ตัดมาเสียบเลย
แม่นจากกะล่อนนี่มันก็สิกลายเป็นเขียวเสวยเพราะว่าม่วงกะล่อนม่วงน้อยบ้านเฮานั่นมันหากินเก่งครับ
อืม อืม อืมๆๆโอ้บักม่วงน้อยม่วงธรรมชาติบ้านเราน่ะ
แม่นครับ ครับ
คือเพาะจากเมล็ดอยู่แหละเนาะ
แม่น
อืมมีภูมิต้านทานดี
ถ้าเฮาล่อมาเล็ดมันนี่ประมาณห้าหกปีอยู่เนี่ยจังได้กินเนาะอย่างต่ำๆก็สี่
หากินเก่ง แม่น อืม
แต่ว่าถ้าเฮามาเสียบแนวนี่ปีเดียวได้เลยเลยครับ
ได้กินเร็ว
แม่นครับ
เป็นเม็ดเป็นเม็ดเราใส่ปุ๋ยแนวใดครับหนุ่ม
เป็นขี้ไก่อัดเม็ดครับ
ขี้ไก่อัดเม็ด
ครับ
ชีวภาพ อู้
เพราะว่าถ้าเฮาไปเอาขี้ไก่อันนั้นมามันเหม็นเด้
อืม
แม่แม่บ้านเพิ่นบ่มักเล็กน้อยอีกอย่างนึงแมงวันก็หลาย
ครับ
ตัดปัญหาก็คือตัวนี้ครับ
โอ้ ก็ใส่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเลย
แม่นครับ
ได้ผลบ่ครับนี่
มันเขียวดีเลยครับมันมันอยู่ทนน้ำครับครับแต่อีกอย่างนึงมันโดนนะครับกว่ามันสิละลายพอมันละลายมากก็สิกลายเป็นดินล้วนแนวนี้ครับ
อืม อืม
ถ้าผมใส่มาผมว่าดีอยู่ครับ
ครับ
นี่ครับ
ขี้ไก่อัดเม็ดเนาะครับเนาะ
ครับผีหนุ่มโพใส่มาใส่กอนี่กอไผ่กอนี่ผมมันยังเป็นกอเดียวอยู่เด้
ตอนนี้
ที่ผมบอกว่าไผ่สามฤดูผมเลี้ยงตอนนี้ผมเลือกต้นแม่ไว้เรียบร้อย ปีหน้านี่ผมก็ปีแรกนี่แหละครับผมก็สิได้ขายเรียบร้อยแล้ว
อืม ไผ่สามฤดู
นะครับนี่นี่ต้นนี่ผมตัดนี่ตอนขี้หนุ่มม่านมีต้นเดียวเด้
ครับ
เห็นบ่ตอนนี้แค่บ่ถึงห้าหกเดือนครับ
อืม สุดยอดเลยครับ
ตัวนี้มัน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 อันแห้งครับ
อืม
นี่แต่ว่ามันขึ้นใหม่
นี่ครับ
ครับ
แตกหน่อก่อแหนงขึ้นมาแล้ว ไผ่สามฤดู ปลูกหลายปานใดครับหนุ่ม
แต่ก็มี ไผ่สามฤดูนี่สิมี
เป็นแนวหัวเลยเนาะ
สองกอตัวนี้กิมซุ่ง
อืม อืม
ตัวนั้นบงหวานเผ็ดน้ำผึ้งไผ่กินสด
เป็นหยังเรา คือเลือกที่จะปลูกสามฤดูตรงนี้ครับหนุ่ม
เพราะว่า ไผ่สามฤดูนี่มันเป็นไผ่ทนแล้งทนฝนครับ และอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้มันสิเกิดนองายย่ามแล้งครับ
อืม
บ้านนี้ที่ผมเลือกปลูกปลูกไผ่ไว้แถวหน้าบ้านแนวนี้ มันมีอันนั้นอยู่เด้ครับ เพราะว่าในบรรดาพืชนี่
ครับ
ไผ่นี่จะเป็นพืชที่ให้ออกซิเจนหลายที่สุด
โอ้ ไผ่
ออกซิเจนหลายที่สุดเด้ครับ
อืมๆๆพืชสีเขียวเฉพาะไผ่
ครับ
พืชตระกูลหญ้า
คือว่าพืชทุกชนิดเลยครับ
ครับ
ไผ่นี่จะให้ออกซิเจนหลายกว่าหมู่ครับ
อืม
สังเกตง่ายๆเลยครับถ้าบ้านเฮามีไผ่หลายๆมันจะร่มรื่นเด้
เนาะ
แม่นครับ ไปเบิ่งก็ได้ครับ
เขียวชอุ่มร่มเย็น
แม่นครับละเย็น ผู้ใดว่าปลูกไผ่แล้วห่างมันไปหลายๆมันปลูกต้นอื่นบ่ได้อย่าไปเชื่อเด้อครับ
อืม
ได้เบิด
โอ้
ปลูกไผ่อะดีครับ
นี่คือข้อดีและก็ความประทับใจในการปลูกไผ่
แม่น
อ๋อ
ปลานี่เขามักไผ่แนวไหนเขาก็เอามาปลูกกิน
อืม ได้กินหน่อแล้ว
แม่นครับ
โอ้
ปลานี่กิมซุ่งก็เป็นไผ่ที่ทนแล้งให้หน่อไว้ครับ
ครับ
ผมก็ปลูกตอนนั้นมามันก็ยังเป็นซากแนวนี้อยู่เนาะ
อืม
ตอนนี้มันก็ขึ้นใหม่แล้ว
เลยครับพี่น้องครับ
นะครับ
โอ้
นี่ครับสามฤดูอีกกอหนึ่ง
เขียวชุ่มซุ่มเย็นแล้วครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ก็เลือกล่ำแล้วครับเลือกล่ำเข้าสิเอาต้นแม่แหละครับ
อืม
เพราะว่าการเลี้ยงไผ่ถ้าเขาจะจะเลี้ยงนอขายเนาะ
ครับ
เขาต้องกอหนึ่งเขาต้องเอาล่ำแม่นี่บ่เกินหาล่ำเลยครับหมายถึงว่าถ้าเกินนั่น นาแล้งเนี่ยนาที่บ่มีนอน่ะเพิ่นจะบ่ค่อยออกครับ
อืม โอ
เพราะว่าสารอาหารเพิ่นมันก็ไปเลี้ยงต้นเบิดเด้
้ อืม ไผ่บงหวาน
บงหวานเพชรน้ำผึ้งไผ่กินสด
อันนี้ไผ่กินสด
แม่นครับกินนอสดๆผมมีนอแม่มันครับผมปลูกไว้อยู่พูนนี่ผมขยาย
ห่วย เอามาปลูกโดนปานใดครับหนุ่มนี่
ตัวนี้ผมปลูกได้แค่เดือนเดียวแต่ว่าผมมีกอมันอยู่ถ้าอยากซีมผมสิพาไปซีมเลยครับ
อืม กินไผ่สดๆโอ
แม่นครับตัดกินเลยนะ
้
<laughs> รับรองว่า
บ่ต้องต้ม
บ่ขมบ่หยัง
บ่ต้องต้มให้จืดเลย
แม่นครับเขาขายกันนอหนึ่งถ้าเป็นเบอร์เก่าเขาขายนอละสองร้อยกว่าบาทนี่ครับห้มายถึงว่า
ห่วย โอ น่าสนใจ
ต้นพันธุ์มันครับ
น่าสนใจน่าสนใจ
แต่ว่าผมมีกอกอพันธุ์มันผมปลูกไว้ได้ปีหนึ่งแล้วครับก็ไผ่
อืม
สางมน
ไผ่สร้างมนต์
แม่นครับ
โอ้
สางมนผมกับกำลังเฮ็ดโปรเจกต์ขยายคือว่าสีตอนกิ่งนะครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังแต่งกอไว้อยู่
เข้ามาตอนกิ่งนี่เราเอาหน่อเอาแหนง
บ่ครับตอนจากแขนงเลยครับ
เอาเอาจากแขนงเพิ่นเลย
แม่นครับคือว่า เอาไผ่สางมนเนาะ เป็นไผ่ที่เขา เขาเขาเขาขายล่ำแม่นบ่ครับ
ครับ
ล่ำหนึ่งบ่เกินยี่สิบบาทหรอกครับถึงล่ำใหญ่ปานใดก็เอายังเก่งกับสามสิบบาท
อืมๆ อืม อืมๆ
แต่ว่าผมสิขายสร้างมุ่นล่ำหนึ่งนี่ล่ำละสามร้อย
โอ้
<laughs> มีวิธีเฮ็ดด้วยครับ
โดย โดยใช้วิธีการขยายพันธุ์แบบการตอน
แม่นครับเฮาตอนขายเนาะครับเนาะ
โอ้
มันเป็นแบบว่า
ครับ
ที่พื้นที่บางนี้ที่ผมปลูกไว้ชิดๆนี่ จักหน่อยนี่ผมสิเอาแบบว่าเอาไม้มาลงนี่เนาะ
อืม
สแลนกลางนะครับสแลนแล้วผมสิเพาะพวก ก้าไม้ป่าน้ำนี่ครับไม้พะอุงไม้หยังเฮานี่ล่ะก้าเพาะไว้หลายๆเลยนะครับ
อืม อันนี้อนาคตเราวางไว้เนาะครับเนาะ
แม่นครับนี่ล่ะครับเบิดฝนนี่ผมก็สิเฮ็ดเลยครับเพราะว่าผู้ใดอ้ยากปลูกก็สิแจกไปปลูก
โอ สุดยอด
อืม
อีหลีครับพี่น้องครับ
เพราะว่าปลูกป่ามันก็ผมมีป่าสวนเห็ดนำนี่ครับผมลงไว้เรียบร้อยเลยหนุ่มมาก็ยังเป็นตอน้อยๆตอนนี้มันสิเป็นบีเบิดอะเด้
อืมครับผลผลิตที่เราออกสู่ตลาดตอนนี้มีหยังแหน่ครับตอนนี้สวนเรา ครับ
ตอนนี้ เน้นๆกับหญ้าเนาะเพราะว่าผมปลูกหญ้าอยู่แล้ว
ผสมผสานด้วยหญ้านำ
แม่นครับบาดท่านี้ช่วงนี้นาหญ้าเบิดก็สิเป็นปลาเป็นกบ
ครับ กบ
เป็นพวกพืชนี่แหละครับข่าตะไคร้ก็ได้มือละสิบละเศร้าผมเลี้ยงกบบ่เลี้ยงคือหมูเด้
อืม อืม ครับเฮ็ดจั่งใด
หมูเขาเลี้ยงกบกระสังบก
ครับ
ก็เป็นกระสังซีเมนต์เป็น
อืม
ผมเลี้ยงกระสังน้ำเลยครับ
กะชังน้ำเลย
ครับ ค่าสวนนี่ก็ประมาณสามไร่ครับพื้นที่สวนเด้
สามไร่ เก็บผลผลิตได้ต่อเนื่องออกสู่ตลาดให้พี่น้องนี่ ทุกมื้อเลยเนาะ
แม่ฮะอันนี้ก็เป็นค่าเกษตรใหญ่ครับ
ไหนครับเกษตรแดงใหญ่
กำลังขยายเกษตรแดงใหญ่
นี่บ่ครับ
แม่นครับ
โอ้
บางทีครับใบมันจะต่างกันนี่กับค่าบาทครับ
อันนี้เกษตรแดงใหญ่
แม่นครับกอใหญ่เพิ่นอยู่หันครับ <laughs> นี่ครับ
พาพี่น้องเบิ่ง อันนี้คือข่าบ้าน
แม่นครับ
นี่ก็ข่าบ้านคือกันเนาะ
แม่นครับเอาซื้อแต่ที่แรกพ่อครับ
ครับ
พวกบักนงบักนาวจังซี่
อืม
เอาซื้อแต่ที่แรกกับพ่อครับแล้วเฮามาขยายเอาเองครับ
เป็นการลดต้นทุนเนาะ
ครับ
อืม
จักหน่อยบักพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนี่ผมก็สิบ่ได้ซื้อแล้วครับเพราะมันเป็นหน่วยเฮาก็ขยายเอาครับ
อืม
นี่ครับกล้วยม่วนนี้ก็สิเป็นหวีเบิดล่ะครับ
มื้อนี้ครับ
แล้วก็สิผมลงใหม่ก็คือกล้วยไข่กำแพงเพชรครับ
กล้วยไข่กำแพงเพชร
กับ หมากฝรั่งหงเปาซื้อ
หงเปาซื้อ
ฝรั่งใจแดง
สีแดงอะเนาะ
แม่นครับลงเรียบร้อยกำลังงามเลยครับ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าว่าท่านเอาหน่วยซื่อๆห้องแบบว่า หลักๆเนาะ
ครับ
เพชรสวนเนาะ มันก็สิต้องมีประมง แล้วก็ปศุสัตว์ แล้วก็ เกษตรกรรมเนาะพวกว่าพืชผัก
ครับ อืม
เราสามารถที่แบบว่าเอาร่วมกันได้เด้ครับ
อืม
เพราะว่าเราบ่จำเป็นต้องเราไปเน้นแนวใดครับ
อืม ครับ
แล้วแต่พื้นที่
เราเบิ่งพื้นที่เราเนาะ
แม่นครับแล้วแต่พื้นที่เฮาแล้วก็แล้วแต่ตัวเฮานำครับ เฮามักแนวใดเฮาก็เน้นแนวนั้น
อืม ครับ อืม
คือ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 หน้าผมคือสวนผมนี่ หนุ่มโพธิ์ไทรสังเกตบ่ครับจะบ่มีไก่มีหมูมีเป็ดเด้
เออเนาะ
บ่มีไก่ไข่
เออ
อ่ะ ก็เป็นหยังคือบ่มีบ่มีเจ้าก็แสดงว่าบ่ครบวงจรมันบ่แม่นนี่ครับ
จัดโซนแนวใด ครับ อือ ๆ ๆ
หนึ่ง ในบ้านผมเพิ่นบ่มัก
ครับ
เพิ่นบ่มักไก่เนาะ
อืม
แบบว่าเพิ่นบ่มักพวกมูลพวกหยังมันนะมันคาว
ครับ
สองผมเป็นคนที่บ่มักเลี้ยงเป็ด
ครับ
สามบางทีหมูผมก็บ่มักเลี้ยงเนาะ
เออ
เฮาก็บ่จำเป็นต้องเลี้ยงพวกนี้เฮาแบบว่าเฮาโดนๆไปซื้อเทื่อก็ได้
ครับ
สิไปเบิ่งว่าสวนเจ้ามันบ่ครบจังซี่มันบ่ครบวงจรบ่แม่นครับอย่าไปคิดแนวนั้นครับ
อืม เอาตามความต้องการเรา
แม่นครับเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตรปัจจัยหลักก็คือว่า
อืม อืม
ความสบายใจของเฮา
ครับ
ความจำเป็นของเฮาครับความ
อืม
ความจำเป็นกับความพอเพียงมันจะอยู่นำกันนี่ครับ
อืม
ผู้ลางคนเพิ่นเฮ็ดกูต้องครบวงจรเบิดนั่นคือว่าเจ้ายังบ่ทันจัดจุดประสงค์ของเจ้าเจ้าสิเฮ็ดมาครับ
อ๋อ ครับ อืม
เนี่ยผมผมว่าเลี้ยงน้ำมันน่ะเนาะทั้งๆที่พื้นที่ผมจะเลี้ยงก็ได้แต่ว่าเฮาเฮาบ่มักเฮาก็บ่เลี้ยงถ้าเฮาบ่มักแนวใดแล้วเฮาเอามาลงของเฮา
อืม อืม
แนวนั้นจะบ่งามครับ
โอ้
เพราะว่าการใส่ใจดูแลมันก็จะน้อยลงนะครับ
เป็นความจริงมีเหตุผลครับ
แม่นบ่ล่ะครับ
อืม แม่นๆ
อย่างหนุ่มโพไซเนาะ
อืม
บ่มักผักขา
อืม
คุ้มแมวมาปลูกในสวนเจ้าของสิปลูกอยู่เอาย่างผ่านก็ขี้อยู่หั่นมันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่ล่ะครับ
ได้ผล ก็บ่เต็มที่
เออ
เออ แม่นความ
แล้วสิมาบอกว่าสวนเจ้าบ่ครบมันบ่ได้ผมไปซื้อเอาก็ได้ผักขาครับผมอยากแม่นบ่ล่ะ
ปู่ว่า เออ ครับ
แม่นครับ
เออ ไอ้พืชผักสวนครัวเราเนาะนี่เนาะ
คำ อืม เอาเฮ็ดก็คือความพอใจของเฮานะความสุขของเฮาแค่นั้นแม่นครับ
ความพอใจ ความสุข เบิ่งพื้นที่นำ
แม่นแล้วก็พื้นที่ของเฮา
โอ้
แล้วก็เบิ่งต้นทุนเฮานำนี่ครับ
เยี่ยมเยี่ยม อืม
เจ้ามีแต่อยากลงไปเบิดคูยางเห็นเขาเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่
อืม
เจ้าแบกรับต้นทุนไหวบ
อืม่อืมอืม แม่นความหนุ่มตูว่า
อืมเฮาค่อยเป็นค่อยไปครับ
ครับ ทีนี้เรื่องประมงนะครับ
ประมงตอนนี้ ผมมีเกือบทุกอย่างเลยครับ
มีทุกอย่างเลย
แม่นครับเป็นพวกบักพริก
บักพริก
บักเขือนี่บักเขือเจ้าพญานี่ผมก็เริ่มแต่งสาวใหม่แล้วครับ
มะเขือเจ้าพระยานี่เก็บผลผลิตได้จักรอบแล้วครับหนุ่ม
คือว่านับรอบบ่ได้แล้วครับ
เก็บอยู่จังซั่น
แม่นครับต้นเก็บนี่ต้นหนึ่งถุงละเศร้านี่ได้ต้นเดียวก็พอแล้วครับถุงหนึ่งถุงหนึ่ง้เก็บจนแบบว่าจนได้แต่งสาวใหม่แล้วครับ
โอ เนี่ยครับพี่น้อง อืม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 
นี่ครับเห็นบ่แต่งสาวก็คือตัดกิ่งหัวครับ
ครับ พันธุ์นี่ลักษณะเด่นเป็นแนวไหนครับหนุ่ม
มะเขือเจ้าพระยาครับ
ครับ
มันจะเป็นสีขาวๆหน่วยใหญ่แล้วก็กรอบหวานครับนั่นแหละครับ
โอ้ยขาวสะอาดงามเนาะ
หวานไหมครับกินป้าผมมานี่เด็ดกินเลยครับ
โอ้ อู้
มะเขือเจ้าพระยาครับ
มึงเนี่ยครับพี่น้อง
แม่นครับนี่ยังหน่อยอยู่เลยครับคือว่ามันมันมันหลาแล้วนี่นี่รุ่นนี่รุ่นเขาแต่งสาวใหม่
อืม ครับ
เมื่อนึงพี่
พูดนะ ปู
อันนี้ก็เป็นมะพร้าวเตี้ยเขาเริ่มเฮ็ดใหม่อันนี้ก็เป็นบักแข้งนี่ครับ
ครับ ครับ
มักกินอันนั้นเนาะ
อืม
มักกินอันจำน้ำพริกกะปิครับ
น้ำพริกกะปิ
ครับ
ใส่ลาบเท่าแน่
แม่นครับ
โอ้ได้การได้การครับขั้นแท่หน้าขั้นคู่ใหญ่ระหว่าง
คู่สาเฮา
คู่สาเฮานี่
ที่ปลูกไว้เพื่อว่า หลักๆเลยคือว่าสาเฮาขุดใหม่ครับ
ครับ
เฮาบ่ให้มันทรุด
อืม
เพราะว่าถ้าผู้ใดเฮ็ดสาแล้วบ่ปลูกจังซี่มันจะทรุดเด้ครับคู่สานี่
เป็นการกันดินทรุดนำเนาะ
แม่นครับ
การพังทลายของหน้าดินนำ
บาดนี้คู่สานี่ผมผมจะพากันเอิ้นว่าคู่สาทองคำนี่ครับ
อืม
สังเกตเห็นหญ้าหวานบ่ครับ
พุ่นน่ะ
ตัดนี่หลายรอบเลยเห็น
หญ้าหวานอิสราเอล
ขายอยู่เบิด ขายฮอดเท่าเดียวนี่ครับ
เบิ่งเนี่ยครับ
แม่นครับ จนแบบว่าขายบ่พอล่ะครับ
บ่ได้เลี้ยงงัวแต่ว่าปลูกหญ้าขาย
แม่น
โอ
อัน้เขียวๆทั้งนี้บ่แม่นข้าวข้าวก็มีแต่ว่าบ่แม่นเฮ็ดข้าวเด้ครับ
แน่นอน ครับ
ลงขยายหญ้าซิกแนวครับ
เอ้าที่เราเห็นนี่บ่แม่นหญ้า